โอ้ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ central world นะครับผม วันนี้ central world นะครับ มีงานเขาเรียกว่า Toy Expo Thailand นะครับปี 2023 นะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็นะครับผมมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม เพราะว่าผมกลัวคนเยอะนะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ใน บริเวณเต็นท์นะครับด้านหน้าของ central world นะครับก็จะมีโมเดลมี figure ต่างๆครับมาแสดงกันเพียบเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับไปดูกันนะครับว่ามีโมเดลอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับจะเป็นเป็นตู้เป็นล็อกๆนะครับที่เขาจะมีโมเดลมาแสดงโชว์กันนะครับและอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ หุยขายแล้วด้วยตัวนี้ เป็นเหมือนกับเป็นถุง ซอสนะครับซอสมะเขือเทศ ketchup นะครับ แล้วก็มีขา มีแขนอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้ขายออกแล้วนะฮะ ตัวหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ 3,200 บาทนะครับผมถึง 3,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับ อ่านว่าอะไรอะ คาลิฟรีแมนเชดด้านะครับก็จะเป็นตัวซอสมะเขือเทศนะครับ 1,900 บาทนะครับผม มีงานอันนี้ด้วยครับผม เป็นมังกรแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นสาวน้อยมังกรนะครับ สวยมากเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นบูธนะครับชื่อว่าบูธ Big Claw นะครับผมนี่ครับจะเป็นบูธที่มาจาก ประเทศญี่ปุ่นเลย อันนี้นะครับโอ้ย เป็นเหมือนกับเป็นกุ้งนะครับกุ้งแล้วก็ รวมร่างกับสาวน้อยนะครับ เป็นสาวน้อยตาด้วยนี่ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนะครับผม รายละเอียดงานถือว่าโอเคอยู่นะครับโอ้ยมีกุ้งด้วย กุ้งสีรุ้งครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับผม หากสนใจก็นะครับ Big Claw นะครับผมนะครับ มี QR code ด้วยนะครับเป็น นะครับ นี่ครับผมก็สแกนเอาได้เลยนะครับหากสนใจนะครับผม เนี่ย โอ้ทุกคนครับ เหลือชิ้นสุดท้ายครับเป็น UFO นะครับ UFO bot จากเรื่องอะไรจำไม่ได้ละนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสุดท้าย หมดแล้วอ่ะคืออันนี้ฮอตมาก ฮอตมากเลยอ่ะ เนี่ยคนเข้าแถว อันนี้เขาเข้าแถวทำอะไรกันอ่ะ จับฉลากเหรอ ดูเหมือนน่าจะจับฉลากนะ ทุกคนครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ บูธ 30 นะครับผมก็จะมีตั้งแต่เอวานะอุลตร้าแมนนะครับที่เป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ที่มันจะเป็นชุดสูทนะครับคล้ายๆกับไอรอนแมนนู่นนะครับหุ่นเกตเตอร์จะอยู่มุมนู้นเลยแล้วก็ออ t ติมัสนะครับเป็นเวอร์ชั่นรีเมคนะครับตัวรีเมคอันนี้เวอร์ชั่นไมเคิลเบย์นี่ด้วยครับ จาก Walking Dead นะครับผมแล้วก็มีแลมโบ้อยู่ข้างบนด้วยครับแลมโบ้เฟี้ยวมากเลยครับสาวน้อยจาก Stranger Things นะครับ ใจมากตรงที่ว่าเขามีตัวนี้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของเขามีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ Chainsaw Man นะครับ Dark Magician จากยูกิโอะ มีหมาจิ้งจอกไหมครับหมาจิ้งจอกมือดำขายดีมากนะครับผม บางตู้คือแบบติดป้ายหมดแล้วอ่ะ นะฮะ นี่ครับผมเจอกับ โมเดลที่มีชื่อว่า Tiger T-Rex นะครับผมเป็น คอนเซปต์ตรงที่ว่าเป็น T-Rex นะครับลายเสือ ต่อยมวยไทยครับผมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอันนี้คือศิลปินที่คนทำตัวนี้โดยเฉพาะ
<laughs> สวัสดีครับ อ๋อ
แล้วก็อันเนี้ยงานเนี้ยมามีทำไว้15ตัวเพื่อเมืองไทยที่เป็นชกมวย
อ๋อ
คนทำตัวนี้ได้ไฮไลท์อยู่ข้างบน จอยข้อต่อขยับได้นะ
ข้อต่อขยับได้ด้วย
ใช่หัวขยับได้แขนขยับได้นะ
อืม
คือศิลปินอ่ะคือคนนั้นเลย
ครับผม
ราคาก็ย่อมเยานะ อันนี้มี3ตัวเรืองแสงได้ด้วย
อ๋อเรื่องแสงเลยด้วยนะ
ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็คือเรืองแสงเหมือนกัน ถ้าอยู่ที่มืดแล้วจะเรืองแสง
อืม อ๋อ
ค่ะน่าเก็บไว้นะมี15ตัวในงานนี้เท่านั้น
ได้ครับผมอันนี้คอนเซปต์คืออะไรครับ
ค่ะใช่ ตั้งและนอนได้ อันนี้เป็นแมลงวัน
แมลงวัน
แต่ว่าคือเขา body เขาขยับได้ไง ตั้งได้แล้วก็นั่งได้แล้วก็ยืนได้
อ๋อ body ขยับได้ด้วยนะครับ แมลงหวีปีศาจนะครับตัวนี้อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม
มากถูกมากราคา
นะครับผมนะครับหากสนใจนะครับร้าน Infinity Toy นะครับมีทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram นะครับผมนี่ครับติดต่อได้เลยนะครับผม นี่ครับ มีพี่คนนี้ใจดีนะครับ
พี่เอาสติกเกอร์ให้เผื่อไว้
อ๋อขอบพระคุณมากครับ ใช่ครับได้สติกเกอร์นะครับ
นี่นี่คือตัวของเขา
อ๋อแมลงวันนะครับ
ใช่ส่วนตัวนี้ยังไม่ออกมาทำเดือน5ผลิตเดือน 5เดือน6ศิลปินนั่งอยู่นั่นโคตรสวยอยู่
อ๋อ อ๋อนั่นแหละครับ
อันนี้คือยูทูบเบอร์ของไต้หวันที่เก่งที่สุดดังมากเขาก็เลยร่างมีเซลล์เขาออกมา
อืม นี่แหละ อ๋อ
ค่ะแต่ยังไม่ผลิตนะยังไม่ผลิตนะ
เป็นโมเดลเองเลย ยังไม่ผลิตเลยนะครับ
ผลิตเดือนหน้ากับเดือน6
Infinity Toy นะครับ
ใช่ครับจากไทเปครับ
ไทเปนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมร้านนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่ามันไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ก็มีนะครับ
ครับ ครับ
เป็นบูธอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะทุกคน นี่ครับเป็น คาเมนไรเดอร์นะครับผม อารมณ์แบบเป็นคาเมนไรเดอร์นะครับอันนี้ ถ้าให้เดาไม่ผิดน่าจะเป็นสกายไรเดอร์นะครับทำเป็นแนวปีศาจนะครับ คาเมนไรเดอร์ X นะครับผมแล้วก็ V1 อันนี้น่าเป็น V1 เป็นปูเป็นมือปูนะครับ นี่ครับทุกคนครับอันนี้จะมี งาน diorama นะครับผมเป็นงาน diorama แบบ อันนี้เจ๋งมากเลยครับผมเป็นแนวแบบว่าสยองสยองหน่อยครับเป็น horror model นะครับผม อันนี้เป็นผีจากเรื่อง Casper นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาท Kraken vs Titanic นะครับผม นะครับเป็นงาน horror นะครับ นะแล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีแบบว่าเป็นอสูรนะครับใต้ ปราสาทนะครับปราสาทญี่ปุ่นนะ ไอตัวนี้น่ากลัวครับผม เมื่อกี้อยู่ในเต็นท์ก็เย็นๆดีอยู่หรอกครับแต่ออกมาปุ๊บโหร้อนมากอะครับแทบจะละลายเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างในกันดีกว่านะครับนอกจากที่จะอยู่ในเต็นท์แล้วเนี่ยมันจะมีข้างในอีกนะครับ ด้านในนะครับโอ้โห อันนี้คือ Blue Eye Ultimate นะครับ Dragon นะครับจากเรื่องยูกิโออันนี้จะเขียนว่าอามิอามินะครับน่าจะค่ายนี้นะครับผม นะครับสวยมากเลยนะครับผม นะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยบันไดมันได้ออกตัว Blue Eye นะครับ Blue Eye ที่เป็นตัว Figure-rise นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย เป็น Ultimate นะครับสังกัดค่ายเขาเรียกว่าอามิอามินะครับผม รายละเอียดอะไรโหชัดเจนนะครับ ผมชอบ ไม่ได้ติดป้ายราคานะว่าเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับไดครับ ผู้กล้าไดจาก Dragon Quest นะครับผม อันนี้ก็จะมีตู้กาชานะครับตู้กาชา มีอะไรบ้างตู้กาชาก็จะมีโปเกมอนเฮ้ยมีแมวครับ อันนี้จะอยู่ที่ครั้งละ100 บาทนะครับเป็นตู้กาชาสำหรับสุ่มนะครับ อันนี้ครับเป็นคอนเซปต์แนวปีศาจนะครับ แมวปีศาจ มีป้ายด้วย เขาเรียกป้ายทะเบียนรถนะครับมาแขวนคอไว้นะครับผมโอ้เฟี้ยวมากอันนี้ก็น่าจะเป็นอัปเกรดหน่อยน่าจะเป็นระดับไคจูเลยนะครับผม เอ้ยที่ผมเพิ่งเห็นข้างหลังครับ ไอ้ยะ ไม่ได้เป็นหางนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นท่อ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะล้อหนามนะครับ โอเคเลย เป็นแนวไคจูใช้ได้ครับ อันล่างจะเป็นปลาหมึกนะครับผม เป็นแมวปลาหมึก อ๋อนี่นะครับผมเป็นผลงานจากพี่เขาเลยนะครับผม เดี๋ยวรอ name card อ๋อ
You.
โอ้ thank you
My painting.
อันนี้your page your Facebook page
Yeah, my IG.
อ๋อโอเค Mr. Mighty
Midnight.
Mr. Mai
Midnight.
โอเคโอเค
Yeah.
ทุกคนครับผมเจอกับดิโอรามาคือจะเป็น นะครับหัวคนเหล็กครับผม เป็นหัวคนเหล็กอันนี้น่าจะเหมือนกับตัวฝีมือพี่หมดเลยใช่ไหมครับ
มีพี่หมดเลยครับผมมีพี่หมดเลยครับ
โอ้
ฝากติดตามด้วยครับ
พี่ ได้ครับ
ว่า จริงๆจริงๆพวกเนี้ยก็ เริ่มต้นมาจาก ความชอบส่วนตัว
ครับ
นะครับ ก็อยากจะให้คนไทยรู้ว่าเด็กๆอ่ะมีพลังในการสร้างสรรค์
อ๋อ
พี่ก็จะเอาของที่แบบว่าเหลือใช้ที่เราแบบขว้างทิ้งในยุค 90 น่ะ
ครับ
แล้วก็เอามา mix ให้มันมีราคา
อ๋อ
อย่างเช่นพวกชิ้นส่วนของเลโก้อะไรพวกเนี้ย
อ๋อชิ้นส่วนเลโก้ด้วยใช่ไหมพี่
ชิ้นส่วนเลโก้อะครับ แล้วนอกนั้นที่มีบางหัวปั้นเองทำเองหมด แล้วก็ส่วน หัวที่800เนี่ยมาจากป๊อปคอร์น
ครับ ป๊อปคอร์นไอที่จากตอนหนังเข้าใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยก็เก็บมาทำ mix หมดเลย
<laughs> ไอคอนเซปต์จากอาริตาใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือจริงๆไงพวกเนี้ย
อ๋อ
ตัวพี่เองอะตั้งใจที่จะเอาหัวดาราหน้าตาดาราไทยเนี่ยมาใส่เข้าไปแต่ฝรั่งอะคนต่างชาติเขาไม่
ครับ ครับ อ่า
get เราก็เลยเอาหัวศิลปินต่างประเทศใส่เข้าไปอย่างนี้เองอย่างเช่นเนี่ยผีชีวะเนี่ยอลิสอดิตาอย่างเงี้ยแต่พี่อะทำไปแล้วหัวหนึ่งชื่อพี่นุ่นวรนุช
เต็บตรงนี้อ่า อ่า อ่าใช่ ครับ อ่า
อยู่ด้านนี้
อยู่ด้านนี้เลย
อยู่ด้านนี้ครับเชิญชมครับ นี่
อ๋อนี่เลยครับ
เหมือนไหม นี่คือจริงๆอ่ะผมก็อยาก
เออเหมือน
นี่แหละพี่นุ่นวรนุช
โอ
แต่บางหัวปั้นเอง
้
แล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์เด็กเล่นเนี่ยคันละไม่กี่สิบบาทอ่ะก็มา
ครับ
mix ให้มันเป็นงานแมทแบ็กแบบ
ครับ อ่าเพิ่มมูลค่า
เพราะมูลค่าไป
เออด้านหลังนี้มีคอนเซปต์อะไรครับ
คอนเซ็ปต์จริงๆมันคือเรื่องเดียวกันหมดเลย rust ที่แปลว่าสนิมแต่มันเป็นโลกของอนาคตนะครับ
หมดเลย อ่า อ๋ออ่า
จริงๆอ่ะมันเป็นของปรัชญาฝ่ายผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายโกงฝ่ายผู้หญิงเป็นฝ่ายดีตัวเด็กเนี่ยไปอยู่ฝ่ายไม่ดีมันก็คือว่าจะเป็นฝ่ายไม่ดี
อ่า อ๋อ ครับ อ่า
อยู่ฝ่ายดีก็เป็นฝ่ายดีแต่สุดท้ายตัวเด็กชนะ
อ๋อ ตัวเองชนะ
อยู่ที่ว่าใจตัวเองอ่ะจะเป็นยังไงให้รอติดตามตอนจบที่ทำ
ครับ อ๋อ
story แล้วก็ทำเรื่องราวไว้ในYouTube ชื่อสุธีนุตาลายภาษาอังกฤษส่วนไอ้ส่วนเกาะพวกนี้ทำมาจากฝา Slurpee
เอ้ย <laughs> จริงอ่ะ ฝาสเลปปี้
ฝา Slurpee ผ่าครึ่งนี่ฮะแล้วติดได้เลย
อ๋อเนี่ยนะฮะ
นะฮะ ใช่ไอ้ส่วนสายไฟข้างหลังเนี่ยมาจากเชือกผูกรองเท้าดำๆเนี่ย ไอ้ส่วนไอพ่นเนี่ยมาจากเอาฝาน้ำเกลือ
ครับ อ่านึกออก <laughs> นึกออก
เห็นไหมนึกออกไหม ชิ้นส่วนเลโก้ชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่เราเหลือใช้เนี่ยมาโม
มัน ครับ ครับมาโมมามิก
แต่ถ้าคนยุค 90 จะรู้เลย
ครับ
มีเอากบเหลาดินสอมาทำด้วย นี่กบเหลาดินสอ
ไอ้ถังน้ำมันนี่ใช่ไหม
ใช่ถังเนี่ยถังแก๊สได้กบเหลาดินสอ
อ๋อเออใช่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 
เห็นไหมฮะ เนี่ยพวกนี้จะเห็นชัดเลยพวกเลโก้พวกกันดั้มที่เราไม่ได้ใช้อ่ะเฮ้ยมันเห็นแล้วมันแบบมันเสียดายอ่ะ
ครับ ครับ อ่า
ก็เลยทำเลย
ครับ
คือคนติดตามเยอะมากโอ้โหเยอะสุดๆโอ้โห11 ล้านคน
<laughs>
11 ล้านคน
เนี่ยครับผม
อันนี้ก็จะมีผมทำเนื้อเรื่องไว้หมดแล้ว ก็จะมี
อ๋อ
character ตัวละครแต่ละตัว
ครับ
เนี่ยนี่แต่ละตัวแต่ละตัวก็จะมีชื่อ
เออ
เห็นไหม เดี๋ยวดูให้ดูพระเอก นี่ ดิฟ
อ๋อ
ผมเอาชิ้นส่วนกันดั้มเนี่ยชิ้นส่วนกันดั้มเนี่ย
ครับ
เอามาประกอบเป็นรถหมดเลย
อ่ะ
นี่คือชิ้นส่วนกันดั้มปีที่แล้วเอามาโชว์
จริงอ่ะ
จริงนี่คือกันดั้มเห็นป่ะชิ้นส่วนกันดั้ม
เอ้ ย
ทำเป็นแบบรถอากิระ
เอ้ยเอ้ย เออ
พวกนี้ล้อเรือหมุนได้
หมุนได้ด้วยโอ้ย
หมุนได้ ทุกตัวนี้ขยับได้หมดเลยนะ
ยอด ขยับได้ด้วย
ขยับมือขยับได้หมดเลย
อืม
เราเพียงแค่ต้องการในทุน
ครับ
ที่จะสร้างหนังทุกอย่างเพราะเรื่องไม่ต้องจ้างดารา
อ่าใช่
ทุกอย่างมีรอแอนิเมชันกับ stop motion
อ่า
บทเรื่องมีแล้วรอคนไปซื้อลิขสิทธิ์พี่เพื่อที่จะแสดงหนัง
ครับ ได้ <laughs> ครับ
สมมติว่าแสดงได้หนังมันดังนะ
ครับ
ต่างประเทศต้องมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวพวกนี้จะขายได้
ใช่
เห็นนะ
ครับ
มันรอคนไทยแต่ว่าคนไทยสร้างหนังแบบ เราไม่ว่ากันพูดถึงนะแต่ว่าเนี่ยผมรับรองเลยว่าต่างประเทศไม่มีแน่
ได้ ฮะ อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วเนี่ยอยากให้คนไทยมาเท่านั้นเอง
ผมเข้าใจก็ ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมสนใจก็ติดต่อพี่ก็ได้นะครับ
อยากสนใจ
<laughs> อันนี้พี่ชื่อ
พวกทำ custom ชื่อสุธีครับสุธี
พี่สุธี
เรียกกันพิธี
พี่ทีแล้วกันนะครับพี่ทีนะครับ
ติดต่อคุยได้นะครับไม่
ได้ครับ
บอกเทคนิคทุกอย่างไม่อำไม่เก็บตังค์นะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็ฝากอันนี้ลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่งฝากด้วย
อะไรครับอันไหน
อันนี้ลูกศิษย์ผมนี่จากปั้นไม่เป็นนะ
อ๋อ ครับ
กลับมาปั้นเป็นเนี้ย นี่ก็เป็นสไตล์ของตัวเองไปแล้ว
ครับ
เนี่ยฝากลำบักฝากไว้ด้วย เห็นแววของน้องเขา
เนี่ยครับ ก๊อฟ
ชื่อ
statue นะครับผม นะครับจากที่คุยกับพี่ทีนะครับโอ้โหก็คือคอนเซปต์เขาเนี่ยเขาดีมากเลยนะครับผมก็คือเป็นคอนเซปต์แนวแบบหนังไซไฟโลกอนาคตบวกกับ เขาเรียกอะไรเมืองล่มสลายนะครับผมนะครับหากใครสนใจก็นะครับฝาก เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะครับหากใครอยากที่จะ สนใจโปรเจกต์เขานะครับไปทำหนังก็ติดต่อพี่ทีเขาได้เลยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ หมดละในงาน Toy Expo 2023 นะครับที่ Central World นะครับผมแล้วเดี๋ยวนะครับคลิปหน้าผมไปที่ไหนนะครับก็คอยติดตามแล้วกันครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับตรงไหนผมคอมเมนต์ผิดหรืออะไรแนะนำเสริมอยากให้ผมไปที่ไหนคอมเมนต์บอกมาแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวก่อน Let's go กลับบ้านครับ